ล่าสุดยืมเบ็ดรถดูดซ่วมแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาทำแล้วเขามาฝังไว้เนี่ยเขาปิดเอาไว้
อ๋อไม่ได้ทิ้ง
ครับก็เลยกลับมาคืนเพราะมันข้ามไอ้สะพานไม่ได้
เอาแล้วเป็นป่ามันเขาเจ้าของเขาให้ทิ้งนี่นะครับ
เหมือนกันเนาะ
โตต้าเหมือนกันด้วย
นี่ อันนี้พี่ใหญ่
ดีนะ ได้จังหวะ
อยู่ไกลเมืองไกลผู้ไกลคนด้วยหาที่ชาร์จเป็นยาก
พูดถึงถ้าเกิดมีที่กระตุกมันจะเนื้อที่มันได้
ครับ
ให้มันจะได้เอาออกมาก่อนนะ
ครับ
สื่อสักส่งน้ำดื่ม
นาเร่งนาเร่ง
นาเร่งส่งน้ำดื่ม ไม่
อันนี้หน้าฝนมาวิ่งอย่างนี้อันนี้หน้าแล้ง
ถ้าน้ำดื่มส่งบ้านหลังเดียวพอบ่ายโชค
แล้วน่าจะ ถุยเลยน่าจะถุยแล้ว
สบาย
เอ้ยเจน้ำมันยศหรือเปล่า
มันเยอะตรงไหน
ที่ดูมัน ควันขึ้น
พี่บูลองสตาร์ทดูก่อน
เดี๋ยวเพิ่งตัด ดูโค้งมองอยู่
ถึงละนี่ถึงละใช่เมื่อกี้มันหยอดอันนี้มาแล้ว
มันยศสายนี่หรือเปล่า
แต่นี่มาแล้วนะ
ที่นี่มันมีควันเลยนะ
นี่เลยควันน้ำมันขึ้น
นี่นะสายเนี่ยมันยศนี่หรือเปล่า
มียศนี่มี
เมื่อกี้
เอา
ตั้งเร่งนิดนึงโก้ โก้ตั้งเร่งหน่อย ตั้งเร่งไว้ก่อนรันไว้ก่อนแป๊บนึง1 นาที 2 นาที
นี่อะไร เนี่ยหรือเปล่าสายมัน กดจวด
ได้ไหม
เมื่อกี้ลืมถ่ายวีดีโอตอนระหว่างมา
ผมถ่ายแล้วผมถ่ายไว้แล้ว
ใช่ไหมครับ
นี่ครับงานว่าวเริ่มแล้วนะครับ กำลังจัดกางเต็นท์นะครับ บรรยากาศ ท้องทุ่งนา มาเด้อใครอยากมาวิ่งว่าว แน่นแล้ว
เต็มเอียด
เต็มเอียดจักรยานด้วยวิ่งเก็บว่าว
ไปวิ่งเก็บว่าว
มีเต้นด้วยนั่นแหละ อัดมันได้เยอะกว่านี้อีก
มีใครนั่งหน้า
แกไปซื้อถุงดำมา ดำมาติดว่าว
ไอ้นี่ปิดว่าวเดี๋ยวเอาไอ้กระดาษสคริปต์ปิดแค่กิจกรรมไม่เฉยเดี๋ยวใครอยากเอาไปนั่นก็นั่นแต่ไม่ได้ให้ทุกคนนะต้องแลกเปลี่ยนความสามารถนะนั่นแหละ ใครมีว่าวแล้วบ้างนี่
ยังครับ
แล้วสมาชิก
โอ้ยตามยังโกง
ไม่ได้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 
เขาดูอยู่
มีหลักฐานเขาให้เด็กน้อยออกแบบเองต้องออกแบบเอง
กูบอกพี่มีแล้ว
ใครทำสวยใครทำสวย
แปะแปะแปะเอาแปะ
อันโอ้เขามีเงินรางวัลด้วยเนี่ย เออคอยดูเถอะนะ เซียนกว่าแกอ่ะ แกเอาไหมผมบอกว่าแกเอาไหมลำหนึ่งอะเอา เออเป๊ะแข่งกันเล็กน้อยเอา
อันนี้เร็วกว่าเพื่อนนะนี่ แชมป์ ความเร็วไม่เกี่ยวนะความเร็วนะต้องขึ้นด้วยนะ ต้องทำปุยทำหางให้มันขึ้นด้วยนะ
สองแถวสองแถวตั้งแถวก่อน
ตั้งแต่มาครับมา นายพี่ฝากยกน้ำให้พี่แพ็คนึงก่อนครับ
พอไหมพอไหม
แค่เพื่อน ใครยังไม่ได้น้ำ ขอน้ำ
ขอน้ำหน่อยครับเฮ้ยเด็กเนี่ยไอ้เหี้ยเด็กเด็กหรือคนแก่ เด็กอะไรแก่ยังไงวะ
ทำไม่เป็น ก็เรียนแต่ไหนเรียนแต่ในห้องน้ำก็ห้องนอน เดี๋ยวมึงก็รู้จัก
บอกอะไรเด็กนี่
บอกเด็กน้อยไงวิ่งว่าวในห้องน้ำไง
โตไปเดี๋ยวรู้จัก
เออเดี๋ยวมันก็รู้จัก
โอ้ยตามยังไปโกงโกง โกงน้อยแกล้งอื่นเขาดูอยู่โอเค
อันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
ช่วยไอ้แปะว่าวครับแบบกิจกรรมให้เด็กน้อยแปะว่าวเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมี แจกเงินรางวัลประมาณเล็กเล็กน้อยๆนั่นแหละ
ใครทำสวยใคร
ใครทำสวยทำขึ้นอะไรเนี่ย นี่เนี่ยคงว่า
แล้วเรามีแบบ test ขึ้นของจริงด้วยไหม
ใช่
เอาขึ้นลมเลย
ตอนเย็นนี่ให้วิ่งขึ้นทุกคน ถ้าใครไม่ขึ้นก็ไม่ได้คะแนนนะ มีสวยแล้วก็ขึ้นดีอะไรเงี้ยนิ่ง เดี๋ยวให้กรรมการเขาตัด ใครอยู่ได้นานสุด
อยู่ได้นานสุดรับรางวัลไปเลยนะ
ลำแรกครับ เสร็จก่อนเพื่อนจะเอาขึ้นแล้ว
มีคนจะลองว่าวแล้ว
หางยาวหมดเหรอวะ
กำลังจะเอาไปขึ้นแล้ว
รันเวย์เต็มเลย กำลังทยอยขึ้นแล้ว
แต่มีขึ้นดีนะเว้ย แต่มันเป็นว่าวที่เขาให้มา
ไหน ว่าวมึงอะ
ที่ขึ้น นิ่งนู่นน่ะ
ไหนลำไหน
นู่นน่ะ มองเห็นไหม
อ๋อ จากไหนว่าวจากไหน
แล้วมือให้มา
ใช่ดิ
เอามาว่ะ
ขึ้นดีเลย ไม่แพ้เขา
ครับผม
อันเนี้ยมันบาง แต่ถ้าเป็น เอากบใส่เลยนะ ไม่ต้องใช้ตอกเอาไว้ทีหลังนะตอกไว้แต่งเฉยแต่ถ้ากบอ่ะพูดออกวันนี้ กบ ได้หมด ใช้ได้หมดแหละแต่ถ้าจะทำด้ามเดียวอะ พี่บอก เอาไปเอาตัดโคนมาเลย ใช่ตัดโคนมาเลย จะได้
ขโมยรถเขาหรือเปล่าเนี่ย
มวยเลยอันนี้ถึงให้มันถึง
<laughs> โจรอารมณ์ดี
เรามีพนักงานสาวสวยนะครับรับลงทะเบียนอยู่ตรงกองอำนวยการนะครับมีเขินด้วยพนักงานสาวสวยเรา น้องชิมครับ น้องชิม น้องชิม ชิม มีน้ำต้มไหมครับ เนี่ย เอามาขวดหนึ่ง ขวดหนึ่ง นี่ครับ ท่านใดลงทะเบียนไว้ นำว่าวเข้ามาเลยนะครับ ท่านใดลงทะเบียนไว้ ครับผม ตอนพิธีเปิดนะครับ ท่านใดเป็นเจ้าของว่าวนะครับ ให้ถือว่าวขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป มันจะได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวท่าน สทบ จะถือให้ดูว่าถือยังไงนะครับ ตรงถือยังไงครับ นี่วิธีการถือนะครับ แล้วว่าวใหญ่ถือยังไงนะครับ อย่างนี้ก็
ก็เนื่องในวันนี้นะครับ ทีมงานชมรมว่าวบ้านยางนะครับ ได้มีมติที่ว่าจะจัดมิตติ้งว่าวนะครับ ขนาดเล็กๆ แล้วก็เราก็ดำเนินการมา 2 วันนะครับ มีผู้คนนะครับ พี่น้องชาวว่าวให้ความสนใจกันเยอะมากๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็สมัครมาเกือบ 40 ลำแล้วนะครับ ที่จะลงแข่งขัน กลุ่มว่าวของพวกเราก็เล็งเห็นนะครับ ในเรื่องของประเพณีนะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมในการเล่นว่าวตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ เกิดมาก็ได้เห็นว่าวเอกนะครับ ของอีสานบ้านเรา
เรื่องเมื่อกี้ครับ เสียงเรื่อง
เก้ลงแล้ว
หางกดหางแล้ว
ก็จะลงได้ โอ้โห
ลำสุดท้ายเด้อ ไหนอีเหลืองวะ อีเหลืองเราอยู่ไหนวะ อีเหลืองลำแรกเด้อ ขึ้นของงานน่ะ อ๋อ โอ้ เก็บตัวเลยเนาะ ยังกับศูนย์หน้าดาวยิงเลยเนาะ
ตัวปวดเนี่ย เมื่อคืนเราปวดเข้าไป
เออ ไปพันเขาหน่อย
สัมผัสจิตใจไปด้วยรัก ไม่สนคำสั่ง ให้ใจเรานั้นได้มีความรัก Smile is love, smile is power, smile long, longer, smile is my soul.
คิดให้คืนเคียงร้องบรรเลงเป็นบทเพลงเรเก้มิวสิก ที่สวยงามและกินใจผ่านออกไปทางเรเก้มิวสิก ความคิดให้คืนเคียงร้องบรรเลงเป็นบทเพลงเรเก้มิวสิก ที่สวยงามและกินใจผ่านออกไปทางเรเก้มิวสิก Smile loose locker Smile is my way. Smile long, long girl. Smile is my soul. Wow, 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 wow.